สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมขับรถมาจากถนนสุขุมวิท ก็เข้ามาในซอยท่ารถบรรทุกนะครับ หลังจากนั้นก็จอดรถไว้ตรงทางขึ้นสะพาน ตรงนี้ก็เป็นสะพานที่ข้าม แม่น้ำระยองนะครับ ก็กำลังจะเดินข้ามสะพานไปที่เจดีย์กลางน้ำ เพื่อไปเที่ยวชมธรรมชาติป่าชายเลน
น้ำปก
ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับของจังหวัดระยอง คลิปนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปที่เจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยอง เที่ยวชมธรรมชาติป่าชายเลน ตรงบริเวณใต้สะพานนะครับเขามีอุปกรณ์แจ้งเหตุฉุกเฉินนะครับ เป็นลักษณะเป็นเสานะ แล้วก็มีปุ่มกดนะครับ เพื่อ แจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่ ก็มีกล้องวงจรปิดด้วย สำหรับเสาแบบนี้นะครับเท่าที่ผมมองเห็นนะมีประมาณ 2-3 จุดนะบนสะพานเนี่ยผมเห็นแล้ว2จุดนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับ จากPTT ก่อนจะข้ามสะพานไปนะครับ เดี๋ยวผมเดินดูรอบๆตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำระยองนะครับ ฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเกาะนะครับ ตรงนี้ก็เป็น วิวที่สวยงามนะ เหมาะแก่การมาถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับ ผมเห็นว่า สวยดีนะครับ เลยอยากชวนท่านผู้ชมนะครับ มาดูบรรยากาศนะเผื่อท่านใดจะผ่านมาที่ระยองนะครับ ก็มาแวะเที่ยวที่เจดีย์กลางน้ำนะครับ ข้ามฝั่งไปก็จะเป็นเจดีย์นะ ซึ่งเจดีย์นี้ก็ตั้งอยู่ เป็นเกาะเลยนะครับ แล้วมีแม่น้ำระยองนะครับล้อมรอบ ทุ่นในแม่น้ำที่เห็นนะครับ ก็เป็นโครงการทุ่นน้ำขึ้นน้ำลง ก็เป็นสะพานที่ออกแบบไว้สวยงามนะครับ ถัดไปหน่อยก็จะเป็นสะพานไม้ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปเลยนะครับ ก็ขึ้นบันไดขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีจุดพักเป็นช่วงๆ จุดพัก จะมีประมาณ2จุดนะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นไปบนสะพาน ก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับก็มีจุดพักอีกนะสำหรับท่านที่อาจจะ แข้งขาอาจจะไม่ดีนะหรือว่าสูงอายุนะครับ ก็จะได้พักเป็นช่วงๆจะเดินยาวทีเดียวบางท่านก็อาจจะไม่ไหวนะครับเขาก็เลยมีจุดพักนะครับประมาณ 2-3 จุดนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนสะพานแล้วนะ ขึ้นมาตรงนี้ก็มองเห็นวิวที่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปถึงกลางสะพานนะ วิวน่าจะสวยนะครับ ทางเข้าเจดีย์กลางน้ำนะครับเท่าที่ผมดูน่าจะมีสัก 2-3 จุดนะ มีตรงแถวๆริมทะเลนะครับจุดหนึ่งทางเข้า แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ ทางที่ผมเข้ามา ตรงซอยท่ารถบรรทุกนะครับผมว่าจุดที่ผมเข้ามาเนี่ยจะง่ายนะ คือเรามาจาก ถนนสุขุมวิทนะครับแล้วก็ตรงเข้ามา ก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปทางขวานะเขาจะมีสะพานไม้เนี่ยล้อมรอบเกาะเลยแต่ว่าผมคงเดินทั้งหมดไม่ไหวเดี๋ยวผมจะพาเดินไปที่เจดีย์แล้วกัน สำหรับ เจดีย์ที่ผมจะพาไปนะครับก็สร้างอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำระยองล้อมรอบด้วยป่าชายเลนนะครับมีน้ำล้อมรอบนะ เป็นลักษณะเหมือนเจดีย์กลางน้ำนะครับ โดย มีเนื้อที่ราว 52 ไร่ เทศบาลระยองนะครับได้สร้างสะพานคอนกรีตเข้าไปสู่เจดีย์ปัจจุบันก็อยู่ในความดูแลของวัดปากน้ำ ก็ต้องเดินข้ามแม่น้ำระยองไปนะครับแล้วก็เดินเลาะป่าชายเลนไปบนสะพานไม้เพื่อไปยังองค์พระเจดีย์ สำหรับการเดินทางมาที่เจดีย์กลางน้ำนะครับ รถยนต์ส่วนตัว ผมแนะนำนะครับถ้าเกิดมาจากทางมอเตอร์เวย์นะ สาย 7นะครับ หรือว่ามาจากแถวสัตหีบนะเมื่อผ่านต่างระดับอู่ตะเภานะครับก็ให้ขับรถไปทางตัวเมืองระยองนะครับใช้ถนนทางหลวงหมายเลข3หรือว่าถนนสุขุมวิทขับไปประมาณ25 กิโลเมตรนะครับก็จะเจอป้ายขนาดใหญ่นะครับด้านเหนือศีรษะนะ ที่เขียนว่าทางไปหาดแสงจันทร์นะครับให้เลี้ยวขวา ก็ขับไปนะครับ ประมาณ 1.5 กิโลเมตรก็จะเห็นสะพานนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปตรงนี้นะก็ให้จอดรถนะครับจอดรถได้แล้วก็เดินข้ามสะพานไปเจดีย์กลางน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางที่ผมมองดูแล้ว ไม่ค่อยงงนะครับแล้วก็เป็นทางตรงนะมาง่ายนะครับ จากถนนสุขุมวิทก็ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะ กิโลครึ่งนะครับก็มาถึงแล้ว สำหรับเวลาทำการนะครับ ก็เปิดให้บริการทุกวันนะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปถึง 16.30 นาฬิกานะครับ รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมให้ไว้นะเบอร์โทรศัพท์นะครับ จากสะพานนะครับ ผมก็เลี้ยวขวานะ ตอนนี้ก็จะเป็นสะพานไม้ ก็เป็นมุมภาพนะครับ เป็นวิวจากภาพที่สวยนะ ถ้าเรามายืนอยู่นะครับ แล้วก็ฉากหลังเป็นสะพาน ก็ดูสวยงามนะครับ จุดนี้นะครับ ก็ไปหาดแสงจันทร์ได้นะ ไปหาดแสงจันทร์ได้ ไปแหลมเจริญได้นะครับ ก็มาแวะตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนจะไปเที่ยวชายหาด ด้านขวาผมจะเป็นแม่น้ำ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นลักษณะป่าชายเลน ระหว่างที่เดินบนสะพานนะครับ ถ้าเรารู้สึกเมื่อยนะ เขาก็จะมีจุดนั่งพักนะครับ เป็นช่วงๆ อาจจะเป็นจุดนั่งพักนะครับ หรือรอเพื่อนได้นะครับ ก็จะมีเป็นช่วงๆ จนไปถึงบริเวณแถววัดเลย สำหรับท่านที่มาช่วงกลางวันนะครับ หมายถึงว่าช่วงอาจจะ4 โมง 5 โมงเช้าไปถึงบ่าย 2 บ่าย 3เนี่ย ในช่วงหน้าร้อนอากาศจะร้อนมากนะ ก็แนะนำให้ใส่หมวกนะครับ หรือว่าติดร่มมาก็จะดีนะ เพราะว่าระยะทางเดินก็ยาวนะครับ จริงๆก็เดินได้สองฝั่งนะ ลงสะพานมานะครับ ไปทางซ้ายก็ได้ ไปทางขวาก็ได้ เขาจะมีสะพานไม้นะครับ รอบเกาะเลยนะ ก็มีร่มติดมานะครับ หรือว่าใส่หมวกมา ก็จะช่วยนะครับ ในเรื่องความร้อนไปได้ เพราะว่าต้นไม้นะครับที่เข้ามาบังบริเวณทางเดินเนี่ยก็มีไม่มากนะครับ พอมีอยู่บ้างนะเป็นช่วงๆที่นี่ก็จะมีเรือให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ มีรอบเกาะนะ ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ มีวงเล็กวงกลางวงใหญ่อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดวนรอบเกาะรอบเจดีย์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 300 บาทนะครับ ก็เป็นลักษณะเหมาลำนะ นั่งได้ 5 คน 6 คนนะครับ บางลำก็นั่งได้ 10 คนเลยนะ เขามีเรือให้บริการนะครับ เนี่ยเรือแบบนี้นะ ลำนี้ก็ดูแล้วนั่งได้ถึง10คนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินต่อกันนะครับ ผมก็เดินมาไกลนะมองเห็นสะพานเล็กๆเลยนะที่ผมเดินมาสักครู่นี้สะพานที่ข้ามมาตอนนี้น่าจะเดินมาประมาณ 600-700 เมตรแล้วนะครับ ด้านหน้าอีกนิดเดียวก็จะเป็นเจดีย์แล้ว ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ เดินให้เห็นเป็นระยะนะ อันนี้เป็นนะครับต้นโกงกาง ผมเดินมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เห็นองค์พระเจดีย์แล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับเป็นเหมือนเกาะนะจะมี แม่น้ำนะครับล้อมรอบ เจดีย์ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ เจดีย์กลางน้ำนะครับ ก็สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2416 นะครับในสมัยพญาศรีสมุทรโภคชัยชิดสงครามนะครับซึ่งเป็นเจ้าเมืองระยองจุดประสงค์ก็สร้างเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับให้ชาวเรือหรือว่าผู้โดยสารที่เดินทางผ่านบริเวณนี้นะครับทราบว่ามาถึงเมืองระยองแล้ว ก็สันนิษฐานกันว่าน่าจะได้แนวคิดมาจากองค์พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับที่บอกให้ทราบว่าใกล้ถึงกรุงเทพแล้ว ประมาณกลางเดือน 12 ของทุกปีนะครับช่วงฤดูน้ำหลากนะจะมีประเพณีทอดกฐินงานห่มผ้าเจดีย์กลางน้ำนะครับนอกนั้นก็จะมีประเพณีงานลอยกระทงแข่งเรือยาวประเพณีห่มผ้าเจดีย์ด้วยผ้าสีแดงนะครับมีความยาว6 เมตรองค์พระเจดีย์นะครับก็จะเป็นลักษณะเจดีย์ทรงระฆัง ก่ออิฐถือปูนสูงราว10 เมตร มีทางขึ้นองค์พระเจดีย์นะครับ2 ทาง อันนี้เป็นป้ายนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์นะกิจการ พวกกิจกรรมล่องเรือท่องเที่ยวนะครับ อย่างที่เป็นเรือลำเมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนะ อ๋อพี่บริการทำเรือท่องเที่ยว
ครับใช่เรือท่องเที่ยวครับ
อ๋อพี่เหมายังไงรอบเกาะ
ถ้ารอบเกาะเล็ก300ครับ
อ๋อรอบเกาะ300
แล้ว ครับผม
มีรอบเกาะเล็กคือยังไง
คือเนี่ยรอบเกาะเนี่ยครับ 300
เขาเรียก 300
ครับ
ถ้ารอบเกาะใหญ่อะอยู่ตรงไหน
เกาะใหญ่คือไปนู่นครับหน้าวัดลอดใต้สะพานนู่นนะครับสะพานปากน้ำ
อ๋อ อ๋อแล้วสะพานปากน้ำเลย
ครับผมนั้น600แล้วก็จะมี
มันจะวงใหญ่
ครับ 600แล้วก็ถ้ามีรอบบิ๊กครับเราจะไปนู่นนะครับ
อืม อืม
อ่าวปากอ่าวเลยครับ
โอ้ปากอ่าวเลย
ใช่ครับอันนั้นประมาณ1,200ครับ
อ๋อ อ๋อ1,200
ครับผม
อ๋อ ส่วนมากคนก็มาช่วงเย็นๆถ้ามากกว่าไหม
ใช่ครับแต่ตอนนี้น้ำหน้าเย็นน้ำมันจะแห้งครับ
น้ำจะแห้งไม่เหมาะไม่เหมาะ
ใช่ ใช่ครับแล้วเช้าน้ำจะสูงเยอะ
อืมตามน้ำทะเลนะ
ๆครับผมตามน้ำทะเลครับตามขึ้นเดินขึ้นเนี่ยครับตอนนี้น้ำจะแห้งไปเรื่อยๆครับ
ครับ อ๋อ อืมครับ ผมไม่เคยเข้ามาเพิ่งว่ามาดู
ครับ
เห็นลง
ถ้าเช้ามันบรรยากาศมันจะดีครับมันจะแบบน้ำมันจะนิ่งมันจะเป็นสีเขียวแบบนี่เลยครับ
อ๋อน้ำมันดูใส
ใช่น้ำมันดูใสแบบนี้ครับตอนนี้น้ำจืดมันดันกำลังดันลงมาครับ
อืม
ก็เลยทำให้เป็นน้ำขุ่นๆใช่
อ๋อน้ำมันเลยดูไม่สวย อ๋อเช้าเช้าสวยกว่า
ครับเดี๋ยวบ่ายๆก็จะมี คนมาเก็บขยะครับ
อืม
แล้วจากวันนี้ก็จะมีคนเหมามาเก็บขยะ
ราคาเหมาเรือนะครับก็จะเป็นตาม ความไกลนะก็จะแบ่งเป็นวงๆนะครับถ้าเกิดรอบองค์พระเจดีย์เนี่ยจะอยู่300ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับก็600แล้วก็ใหญ่สุดเลยไปถึง ปากอ่าวนะครับก็ 1,200 บาท ก็เป็นบรรยากาศนำมาฝากกันนะครับแลนด์มาร์ค ของจังหวัดระยองอีกแห่งหนึ่งนะครับเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยอง มีโอกาสแวะมาที่จังหวัดระยองนะครับก็ลองมาถ่ายภาพถ่ายรูปนะ มาเดินชมบรรยากาศแล้วก็มาทำบุญได้นะครับ ที่ เจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยอง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ